หนุ่มภณณวัสน์นะครับบอกเลยว่าตอนนี้เขามีงานอดิเรกนั่นคือวิ่งมาราธอนนะครับหลงรักกีฬาชนิดนี้เป็นอย่างมาก จนนะครับไปแข่งตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็แว่วว่านะมีแผนวิ่งไกลถึงต่างประเทศอีกด้วย และหนึ่งประเด็นนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าปีหน้านะมาชมละครของหนุ่มภณณวัสน์แบบจุกๆนะ ว่าแต่จะมีเรื่องไหนกันบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้หนุ่มพลเขาถ่ายละคร7วันเลยนะเดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์นะครับของหนุ่มพลกันดีกว่าครับ
ปีหน้า 2569 ใช่ไหมครับ
เออ
ต้องไปลุ้นเอาแต่ผมบอกเลยว่าเยอะจุกๆเลยอะปีนี้ผมก็ออนไป 2 เรื่องนะ แต่ปีหน้าก็จุกๆเหมือนกัน
อา
เพราะว่าละครที่ถ่ายก่อนหน้านี้ผมถ่ายไว้เยอะ
อ๋อ
ก็ไปลุ้นกันแต่ที่แน่บอกได้ตอนนี้ก็คือมี 1 เรื่องยี่หวาดาตังต้นปีเลย
อา
ตอนนั้นมันก็คือปีหนึ่ง2เรื่อง เอ้ยปีหนึ่ง2เรื่องแล้วเหมือนมีคาบเกี่ยวเรื่องที่ 3 ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอมัน
อา
2 ปี 3 ปีไปเรื่อยมันก็เลยทบทบทบกันจนมันเยอะ ช่วงหนึ่งผมก็คือ 7 วันวนลูปครับการถ่ายละครอยู่กองถ่ายอย่างเดียวเลย
เออ
ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่ให้โอกาสอะไรเงี้ยบทบาทต่างกันแต่มีความพีเรียดเหมือนกันหมดว่าเป็นละครพีเรียด
อืม
หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงหลังๆผมเหมือนได้แต่ละครพีเรียดอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือ
เออ เออ
บ่นๆไงว่าอยากเล่นละครพีเรียดบ้างสุดท้ายพีเรียดมาเต็มเลยไม่หรอกพีเรียดเหมือนมันมีความแบบเสน่ห์ของพีเรียดด้วยแล้วแบบพีเรียดเนี้ยเป็นใน
อืม
หลาย ๆ ยุค
อืม
มีแบบ ทั้งช่วงรัชกาลที่5บ้างอะช่วงสงครามโลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายช่วงมาก
อืม
แต่มันมีความสวยงามตรงของการแต่งตัวด้วย เรื่องของแบบคำพูดในสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราต้องทำการบ้านเพิ่มขึ้นมันก็เลยเหมือนเป็นความท้าทายของนักแสดงด้วยอะไรเซียนพีเรียดไหมโอ้ยผมยังไม่ครบทุกช่วงเลย
เออ เออ อา
อยุธยายัง
อ๋อ
ไกลสุดตอนนี้ผมแค่ร.3เอง
อ๋อ
ใช่สาธุครับขอให้มีเรื่อยๆปีหน้าก็น่าจะมีโปรเจกต์ขึ้นอีก แต่ตอนนี้ยังว่างอยู่ก็ยังแบบเกี่ยวเวลาไปทางซ้อมเยอะหน่อย
เออ
แต่แค่ปีหน้าเนี่ยเริ่มเปิดกล้องอะไรแล้วเนี่ยก็ไอต้องวางแผนเรื่องพวกงานกับวิ่งให้ดีๆด้วย
อา
ปลายปีหน้า
อา
แต่ปีนี้ก็คือลงแบบระยะสั้นๆอะไรเงี้ยแต่
อาเป็น Half เป็นมินิไป
ถ้า ใช่ครับ แต่ถ้าเป็น full marathon ก็คือปีหน้าเลยช่วงปลายปีปีหน้า
ต่างประเทศไหม
ต่างประเทศเหมือนเดิมครับอเมริกาอ่ะตอนเนี้ยผมเข้าใจว่า
เออ
เรื่องวิ่งคือเข้าถึงง่ายด้วย แล้วก็เป็นการเป็นเทรนด์อยู่นะตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ผมอยากให้ทุกคน
อืม
อยากให้แบบศึกษาเรื่องของการวิ่งเบื้องต้นพื้นฐานให้ดีเรื่องของร่างกายตัวเองว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยเราใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เป็นประโยชน์มากกว่าโทษ
อืม
เพราะไม่งั้นถ้าเราฝืนร่างกายตัวเองเกินไป หรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอกินอาหารไม่ถึงไงแล้วเราออกไปวิ่งใช้แรงมากเกินไป มันก็อาจจะ
อืม
ทำให้เป็นผลเสียได้ การวิ่งมันหนึ่งมันใช้พลังงานนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานเรื่องการกินเนี่ยผมให้ความสำคัญมากๆเพราะว่า
อืม
ตามภาพข่าวอะไรเงี้ยมันถ้าที่เขาบอกว่ากล้ามเนื้อสลายนั่นแสดงว่าพลังงานไม่เพียงพอ
อืม อืม
ร่างกายมันเลยฉลาดว่ามันก็เลย
ไปดึง
ต้องหาพลังงานแล้วก็เลยดึงกล้ามเนื้อพวกนี้ออกมาใช้แล้วมันก็เลยทำให้เป็นของเสียในร่างกายไตก็เลยต้องขับออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปใช้ อา
มันก็เป็นพื้นฐานที่อยากให้ทุกคนได้ทราบไว้อะไรเงี้ยเรื่องของพลังงาน
เออ
อะไรที่ฝืนได้อยู่ในเกณฑ์ที่ push limit ตัวเองนิดนึงเนี่ยโอเคทำได้
อืม
แต่ถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มผิดปกติกับระบบร่างกายแล้ว อันนี้คือควรหยุดเลย อย่าฝืนร่างกายตัวเองเดี๋ยวนี้โซเชียลมันเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยเรื่องของการแชร์สถิติหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ อา อืม
มันเป็นเฮ้ยคนนี้วิ่งเร็วอ่ะเราอยากวิ่งเร็วกว่าเขาบ้าง
อา อา
ซึ่งกว่าเขาจะวิ่งเร็วแบบนั้นได้บางที มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเรื่องของร่างกายกรรมพันธุ์ด้วยการฝึกซ้อมเขาอาจจะซ้อมมานานวิ่งมานานอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้แบบซ้อมได้อยู่เดือน2เดือนอยากวิ่งแบบเขาแล้วเราฝืนน่ะร่างกายตัวเองมันอาจจะทำให้เป็นผลเสียมากกว่าผลดีช่วงแรกๆที่วิ่งฝืนแต่ผมฝืนแค่10นาทีแล้วผมรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วอันเนี้ยมันไม่น่าเป็นผลดีผมเลยหยุดมันตอนนั้นผมพักผ่อนไม่ค่อยพอด้วยครับแล้วก็ไปวิ่งแล้วใช้หัวใจโซนที่สูงพอสมควรอะไรมันก็เลยแบบมีอาการแบบมึนๆผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ความเหนื่อยเมื่อยล้าปกติที่การวิ่งควรจะเป็นอะไรอันนี้ก็เลยหยุดเลยแล้วกลับบ้านไปนอนดีกว่า
เพราะฉะนั้นต้องรู้ limit ร่างกายตัวเองด้วยเนาะ
ใช่ใช่อยากให้ฟังเสียงร่างกายตัวเองเยอะๆอะไร
หนุ่มพลนะครับอย่างที่บอกไปว่าเขาชื่นชอบในการวิ่งมาราธอนนะเดี๋ยวปีหน้าเขามีแผนนะครับว่าจะไปที่สหรัฐถึงแม้เมื่อกี้อเมริกา
อืม ใช่
เราติดตามมาได้นะเพราะว่าเป็นหนึ่งกีฬาที่ถ้าเราไปดูในจีนะเขาก็มีการวิ่งคู่กับน้องนี่เลยคุกกี้ด้วยนะคุณผู้ชมทริปไหนเขาไปทริปคู่นะหลงเสน่ห์การวิ่งใช
คู่รักวิ่งมาราธอนได้ไหม
่ คู่รักวิ่งมาราธอนนะครับระยะทางไม่เป็นอุปสรรคเขาวิ่งกันแบบว่าโห
อืมโหแต่สู้กันทั้งคู่เลยอ่ะ
น่ารักมากเป็นแบบว่าคู่รักที่ลงตัวมากนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเห็นนะครับเขามีเหรียญด้วยนะได้รางวัลหลายหลายเขาเรียกอะไรหลายรายการด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งกีฬาที่กำลังมาแรงคุณผู้ชมรวมไปถึงนะครับอัปเดตผลงานละครเขาบอกว่าปีนี้ใช่ไหมแน่นแล้วนะปีหน้ายังแน่นกว่านะครับปี่นี้เขาก็มีคุณพี่เจ้ากา
อืม นี เจ้าขา
คุณพี่เจ้า
นี่ใช่ขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์
หานวิชัยหงส์ที่เล่นกับโบเมลดาใช่ไหมก็ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่องนับแปดที่เล่นกับน้ำตาลที่เป็นนักมวยเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับแต่ปีหน้านะเขาบอกแล้วว่าจุกๆเช่นกันนะครับก็รอคอยติดตามมาได้ก็จะมียี่หว่าดาตังนะครับเล่นกับอแมนด้านะครับจะ
ใช่ อ่าใช่ที่เป็นนักมวย อืม อ่า
on air ช่วงต้นปีเรื่องนี้ก็พีเรียดแดนใต้ ปล่อย teaser แล้วคุณผู้ชมรวมไปถึงหนึ่งเรื่องก็คือนี่เลยเก็บแผ่นดินใช่ไหมที่ถ่ายกันมานานแล้วแฟนๆก็รอดูและอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือทาตรีนะครับเล่นกับจีน่ายีนาเรื่องนี้ก็พีเรียดเหมือนกัน3 เรื่องใช่ไหม
อ๋อ ใช่ นานมาก อืม อืม ค่ะ
มีอีกเรื่องคุณผู้ชมเตรียมเปิดกล้องนะครับบอกเลยว่าปังแน่
แม่รู้หรือยังว่าน้องเล่นคู่กับใคร
เขาบอกว่าแววว่าเป็นนางเอกรุ่นพี่
เอ้ยไม่ฮอตจริงเนาะ
จริงฮอตบอกเลยว่าเป็นพระเอกมาแรงทางวิก3ผลงานแน่นมากแล้วก็เล่นกับนางเอกคนไหนเคมีสาธารณะ
อืม
เรียกว่า Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love นะครับยังไงก็รอคอยติดตามผลงานของหนุ่มพลกันได้ครับ
ใช่ค่ะโหเรียกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบเลิศมากเลยนะมิน่าล่ะถึงโดนแซวว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกรักของช่องสามเพราะว่าผ่ลงานเราเห็นกันบ่อยมาก
ใช จริงครับ
นะคะ